ครับ เดี๋ยววิธีการเตรียมรถก่อนที่จะออกไปเที่ยวนะครับ ก็คือ หนึ่ง เราจะต้องเติมน้ำให้เต็ม สอง คือเราชาร์จแบตให้เต็ม แบตเตอรี่เนี่ยชาร์จเต็มเนี่ยก็มีสองอันครับ ถ้าเราเดินทางไกลเนี่ยจริงๆก็คือเราขับรถมันจะชาร์จเข้าแบตอยู่แล้ว ไม่ต้องชาร์จก็ได้นะครับ งั้นเดี๋ยวผมพาไปชมเรื่องของการเติมน้ำก่อน ช่องข้างรถเนี่ยมีหนึ่งคือเติมน้ำนะครับ สองคือปลั๊กไฟ สามคือโซลาร์เซลล์ สามอันนี้ใช้ได้หมดนะครับ เวลาการเติมน้ำก่อนที่เราจะไปเที่ยว เราถ้าถ้าใครมีหัวแบบเอ่อข้อต่อไวครับ ก็ใช้ข้อต่อไวเสียบล็อกได้เหมือนกัน แต่ถ้าไม่ไม่บางทีสายบ้านเราไม่มีเนาะเราก็เสียบอย่างนี้ก็ได้ครับ แล้วก็เปิด น้ำก็จะเติมเข้าไปในในในภายในนะครับ พอเติมแล้วเนี่ย เวลาเต็มครับ มันจะพุ่งออกมานะครับ มันจะมีท่อหายใจอยู่ในนี้เรียบร้อย มันก็จะพุ่งออกมา พอน้ำพุ่งออกมาเรียบร้อยก็จบเรียบร้อยนะครับ คราวนี้มาดูเรื่องของไฟ ไฟเนี่ยมีอยู่สองสาเหตุที่เราจะเสียบไฟข้างรถ หนึ่งคือแบตเตอรี่เราต้องการชาร์จแบตเตอรี่ภายในรถ ซึ่งสายไฟตัวนี้เราเตรียมไว้ให้แล้วในชุดนะครับ เราทำไว้ให้ สิบ เมตรนะ สิบ เมตร มุดเราเสียบ จริงๆเราเสียบได้ทั้งตัวนี้ก่อนก็ได้ หรือจะไปเสียบที่ปลั๊กก่อนก็ได้ แต่ถ้าวิธีการ safe ที่สุดเสียบที่ตัวรถก่อนแล้วไปเสียบที่ปลั๊กครับ วิธีการเสียบก็คือตัวนี้ครับอ่ะเราดูเสียบแค่นี้ มันจะมีจุดใส่กาวแล้วก็เสียบเข้าไปครับ เท่านี้ครับ อย่างเงี้ยเราสามารถใช้ไฟในรถได้แล้ว ทีนี้เราจะเริ่มใช้ยังไง พอเราเสียบตรงนี้เสร็จ เดี๋ยวเราไปเปิดเบรกเกอร์ข้างในรถกัน เบรกเกอร์ภายในรถครับ กรณีที่เราไม่ได้เสียบไฟข้างรถนะครับ เราใช้ไฟ สองร้อยยี่สิบ ภายในรถเนี่ย เราต้องเปิดอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับ แต่ในจังหวะที่เราใช้ไฟข้างรถแล้ว เราจะได้ใช้ไฟจากปลั๊กไฟ สองร้อยยี่สิบ แล้วก็จะชาร์จแบตเตอรี่ในรถด้วย ก็แนะนำว่าพอเสียบไฟข้างรถเสร็จ เราไฟยังไม่เข้านะครับ ไฟจะเข้าก็ต่อเมื่อเราเปิดเบรกเกอร์ตัวนี้ เราก็จะใช้สามารถใช้ไฟตรงนี้ได้แล้วนะครับ อย่างที่ผมบอกครับ สามช่องข้างรถเนี่ย มันจะมีเรื่องของน้ำไฟและโซลาร์เซลล์ อีกจุดหนึ่งก็คือไฟโซลาร์เซลล์ครับ จุดนี้ครับ เอ่อ อันนี้คือแผงโซลาร์เซลล์แบบอ่อนนะครับ ไม่แบบอ่อนครับ แบบพับได้ ก็จะเป็นแบบนี้ เวลาเราเสียบเนี่ยหัวเนี่ยมันจะเป็นหัวแบบนี้นะครับ แล้วก็เสียบไป เสียบอย่างนี้เสร็จ เราก็กางโซลาร์เซลล์ได้เลย ครับ พอเรากางเสร็จเดี๋ยวเราไปดูในรถกันครับ ว่าโซลาร์เซลล์จะเริ่มเข้าระบบยังไง และระบบของโซลาร์เซลล์เนี่ยมันจะมีตัว control charger อยู่ตรงนี้นะครับ ก็ พอมันเข้ามาแล้วนะครับ มันจะมีเบรกเกอร์ พอเราเสียบไฟค่าเสียบแผงโซลาร์เซลล์แล้วเรามาเปิดตัวนี้ครับ อ่า ตัวนี้ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นระบบที่ โซลาร์เซลล์เข้ามาใน ระบบไฟของเราเรียบร้อยนะครับ แล้วเราจะรู้ได้ยังไง เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการโหลดแอป เพื่อจะอ่านค่าโซลาร์เซลล์ให้ครับ การเช็คเนี่ยของมันมีดีอยู่อย่างก็คือว่า เราจะติดตัวอ่านค่าบลูทูธเนี่ยเข้าไปกับ Solar Charger ด้วย งั้น ก่อนจะใช้งานได้เราต้องมาโหลดแอปก่อนครับ วิธีการโหลดแอปนะครับ search คำว่า Solar App นะครับ Solar App แล้วกด ครับ เวลาเราโหลดแอปเรียบร้อยเนี่ยมันจะขึ้น Solar อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วกดเข้าไปที่ Solar นะครับ ก็จะสังเกตว่าพอขึ้นมาครับ พอเราเปิดเบรกเกอร์อย่างเมื่อกี้เรียบร้อยนะครับ เสียบไฟโซลาร์เซลล์ไว้ข้างรถเรียบร้อย มันก็จะขึ้นตัวบลูทูธมาให้ เปิดเข้าไปครับ เขาก็จะเลือกตัวที่ อยู่ใกล้เราอะนะครับ ซึ่งถ้าถ้าเรามีตัวแบบเนี้ยอยู่หลาย ๆ คันอย่างที่เนี่ยบางทีอาจจะมีตัวอื่นขึ้นมานะครับ แต่ถ้าเราอยู่คันเดียวเนี่ยเราก็จะเห็นข้อดีของตัวบลูทูธตัวนี้นะครับ ผมก็จะบอกว่าก็ดีตรงที่ว่าเราสามารถถ้าเราไม่ต่อ เอ่อ connect กับโซลาร์เซลล์เลยเนี่ยเราก็สามารถดูได้ครับว่าแบตเตอรี่ตอนนี้เราเหลืออยู่เท่าไหร่นะครับ ก็คือว่าอย่างตอนนี้แบตเตอรี่เราอ่ะมีอยู่ที่ สิบสามจุดสาม โวลต์นะครับ แล้วเราสามารถอ่านค่าแบตเตอรี่เราจากแอปนี้ก็ได้ นะครับ ไม่ต้องดูจากหน้าจอเราก็ดูจากตรงนี้ได้ อย่างตอนนี้เนี่ยผมเสียบไฟเสียบโซลาร์เซลล์ข้างรถเรียบร้อย ก็จะเป็นแบบนี้ แล้วเราจะไปเปิดเบรกเกอร์โซลาร์เซลล์นะครับ เปิดปุ๊บ อ่าโอเคครับ เราก็มาดูกัน ว่า นี่ มันก็จะขึ้นครับ Solar Panel นะครับ มันก็จะขึ้นโวลต์มา แล้วก็ขึ้น Current ขึ้น Power เผอิญตอนเนี้ย เราวางแผ่นโซลาร์เซลล์เนี่ยอยู่ในร่มครับ มันก็เลยไม่ขึ้น power นะครับ นั้นจริงๆก็จะบอกว่าเราสามารถดู control charger ของโซลาร์เซลล์เนี่ยจากตรงนี้ได้ด้วยนะครับ แค่นี้เองครับสำหรับการใช้โซลาร์เซลล์ ในระบบรถ camper ของเรา ทีนี้ในส่วนของระบบ โซลาร์เซลล์เนี่ยจะเป็น add เพิ่มสำหรับในเซตนะครับ แล้วก็ในระบบของอันนี้ถ้าอยากถ้าเรามีแผ่นโซลาร์เซลล์อยู่แล้ว เราก็ใช้แผ่นโซลาร์เซลล์ที่บ้านเรามาใช้ได้ แต่ถ้าใครไม่มีก็สามารถ add เพิ่มแผ่นโซลาร์เซลล์ได้ครับ ถ้าเป็นแบบพกพาแบบนี้ก็แนะนำของ EcoFlow นะครับที่ Asia Camper มีนะครับทั้ง Solution โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็นการใช้งานในระบบไฟ ที่จะ Connect ข้างรถระบบน้ำเรียบร้อยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ